ทำมาหน่อย เอ้า ทำมาหน่อย อ่ะหนูอ่ะ อ่ะตักอีกตักอีก อ่ะพ่อหน่อย
ป้อนพ่อหน่อยเลย
อ่ะพ่อหน่อย อ่ะพ่อหน่อย
อืมไม่ไม่
อ่ะเขากินอย่างงี้นะ
<laughs> พ่อกินหมดนะ อืมเดี๋ยวเป็นเรื่องเดี๋ยวเป็นเรื่องนี่นี่ นี่
อ่ะอ่ะ
อย่าต้องให้ถือเองไม่งั้นจะไม่ได้กินทั้งคู่ อร่อยไหม
อร่อยไหม อืม
อ้ำเก่งจังเลย ยิ้มหวานดิ ยิ้มหวานสิ
พี่เอาก้อน หน้าก่อนพี่
เอาพี่ขอช้อน
อ่าขอน้อง
ช้อนค่ะหนูหนูเอาอัน
หนู
หนูเอานู้นหนูเอานู้นมาหนูเอา หนูเอานู้นมา อันยาวอ่ะอันยาวสิลูก หนูเอาอันยาวมาสิเอาอันยาวไม่ใช่เอาอันยาวอ่ะ
อ่าหมอตักให้ อ่าตัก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 
เออหนูก็ตักหนูอันนี้น่ะมันตักได้เนี่ย
เนี่ยมันตักได้